สวัสดีค่ะอยู่กับ Kukku นะคะ และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเกมสามก๊กโมเอะกันอีกเช่นเคยนะคะ เกมสามก๊กน่ารักน่ารักสไตล์ SD หรือว่าสไตล์แบบตัวมุ้งมิ้งน่ารักแบบนี้นะคะ วันนี้บอกเลยว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆที่ทุกๆคนจะได้ลองตัวระดับ MR แบบฟรีๆ เพราะว่าเกมสามก๊กโมเอะนะคะ เขาจะแจกตัว MR ให้เรามาได้ทดลองใช้ฟรีๆ แล้วตัว MR เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ระดับสูงสุดในเกม คือไฮโซ คือเก่ง คือโกง คือเวอร์ คืออลังการ คือแบบโอกาสเปิดกาชาได้แบบ 0.00001% อะ <laughs> อันนี้ไม่จริงนะ อันนี้แบบว่าตั้งเอาเอง แต่คือแบบ คือถ้าคนไม่ใช่ดวงแบบโคตรเฮงจะถูกรางวัลที่1จริงๆอ่ะ ไม่มีทางกดได้ MR หรอกพูดเลย ซึ่ง Kukku เองเนี่ยก็มีโอกาสเคยกดได้ MR อยู่นะ แบบฟุกๆเลยนะ โดยที่เกมสามก๊กโมเอะนะคะ เขาจะแจกตัว MR ให้กับทุก ID ที่เล่นเกมนี้นะคะ แจกให้กับทุกคนเลย ให้ทุกคนไปลองสัมผัสความเวอร์วังอลังการ ก่อนที่เกมนี้นะคะจะทำการ ปิดตัวนะคะในวันที่ 30 นี้นั่นเอง เป็นเรื่องเศร้ามากๆ เพราะว่าเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ Kukku เล่นหนักมากนะคะ แล้วก็เติมหนักมากด้วยเช่นกันนะคะ แต่ไม่เป็นไร มันสนุกอะจริงๆเกมเนี้ยก็คือยังเล่นอยู่ แล้วก็คือยังติดพันอยู่เลยนะ แต่วันนี้จะจากกันไปแล้ว เกมก็ยังอุตส่าห์เอาตัว MR มาให้เราได้ลองเล่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูตัว MR ที่เลอค่าทั้ง 4 ตัวกันนะคะ มีตัวไหนบ้างก็คือมี
この私は
ปักเป้าแชร์กุลนะคะเน่ตัว
いつもモテるからな。
MR ที่แบบ ดูอลังการมากๆ เหมือนลิปโป้ตัดผมสั้นเนี่ย <laughs> แล้วก็มีสุมาเต็กโชนะคะ สุมาเต็กโชนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสายบุญในเรื่องสามก๊กที่แบบเก่งกาจไม่แพ้ของเบ้งเลยนะคะ แล้วก็มีจีโฮเต้าหยินนะคะ ดู โอ้โห ชุดเนี่ยอลังการ ดูเป็นแบบสาย แบบ dark dark ยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ มีชื่อว่านำเต้าแชกุลนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยดีไซน์ออกมาแบบดูเป็น Pirate of the Caribbean มากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในฉากต่อสู้กันดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ย มันจะเด็ด มันจะเจ๋ง มันจะเวอร์สมกับที่เป็น MR แค่ไหนไปดูกันเลย ไหนๆเรามี MR มาแล้วนะ มันมีบางเมืองที่ Kukku ไม่เคยผ่านเลย อย่างเช่นเมืองนี้ ซึ่งเป็นเมืองแบบที่มีโจโฉมีซุนฮกแบบโอ้โห มีแต่ตัวโหดร้าย เราจะลองทุกคน
私がいるのに、
เราจะลอง
まだ何が心配なんだい？
มา เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยน ปึ๊บ เอ้ย เดี๋ยว นี่ เป็นจอมเวทละกัน แล้วก็รถศึกนะคะ รถหน้าไม้ดีแล้ว แล้วก็อันนี้ขอเป็นรถเวท โอเค เราต้องมีการอัปเกรดทัพหลวงกันนิดนึงนะ
下がれ！
อ่ะ มาดูตัว MR กันดีกว่าทุกคน
幽霊
มาดูตัวนี้กันเลยเน่ Pirate of the Caribbean บอกแล้ว เป็นแบบ ปล่อยเรือออกไป เป็นการปล่อยเรือออกไป เดี๋ยวกูจะยังไม่ใช้ skill นี่ ใช้ตอนนี้แหละ ปั๊บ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 รีโป้ออกไปแล้วนะฮะ มาดู
怪人。
skill MR ไป
我々は死ぬまで戦います。
โอ้โห ไม่ยอม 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 ฉันก็มี skill combo อ่ะ ฉันก็มี
来光線。
ซูมาเต็กโช
透明表彰。
ซูมาเต็กโชจัดไปเรียบร้อย
三の遺作。
เมื่อกี้มีคนตาย ซูมาเต็กโชจัดหนักไป และเรามีซุนฮกนะซุนฮกเราเป็นสาย
三の遺作。
บุญเน่ เฮ้ย คืออยากจะบอกเลยนะ kukku อ่ะเพิ่งได้ตัวมาเมื่อวานใช่ไหม แล้วนี่ก็คือมีการอัพอุปกรณ์กับอัพ skill เนี่ย ยังไม่เต็มเลยนะคะ แต่ว่า โอ้โห ความระดับ MR เนี่ย มันเก่งจริงว่ะ พูดเลย เนี่ย เมืองนี้นะ ไม่เคยตีแตกเลยอะ <laughs> เล่นมาแบบเลเวลแบบเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อะแต่ไม่เคยตีแตกเลยอะ เราจะมาลองกันว่าเมื่อเรามี MR แล้ว
君主様の剣が目指す場所は、
มันจะสามารถทำให้เรา
この
我らも
ตีเมืองนี้
戦いには
向かうべき場所だ。
แตกได้หรือเปล่า
必ず勝つ。
พูดเลยว่า มันต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะ นี่
幽霊艦隊。
นี่ บอกเลยนะ ความ Pirate of the Caribbean นี้เป็นการแบบเป็น skill โจมตีหมู่นะคะ
栄養突撃！
และเน่ปึ๊บ ปากเต้าแชร์กุลนะคะ warp เข้าไปด้านหลังแล้วก็ดูดซับพลังเป็นไง เลิศ ฆ่าไม่ตายสักทีต้องเจอลีโป้ ลีโป้คือมีความโหด เดี๋ยวก่อนที่
光を、私に力を。
ตัว แนวหลังจะออกมาเดี๋ยวกูจะเพิ่มพลังป้องกันทุกคนนิดนึง เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ตายก่อน โอเคขอเพิ่มพลังป้องกันกันนะ
戦いは危険と隣り合わせだ。必ず勝つものだと信じている。
ป้องกันคริไป เรียบร้อย ตัวหลังมาแล้ว จัดหนักไปเลย
無遺作
ซุนฮก
栄養突撃。怪人の剣。
ไม่นะ
来光線。
เป็นไงล่ะ
戦いは危険と隣り合わせだが、
เป็นไงล่ะ skill combo หน่อย
必ず勝つものだと信じている。
ลิโป้นะคะ ลิโป้ ลิโป้เนี่ย skill ของเขาเนี่ยจะโจมตีแล้วก็จะดูดซับมาเป็นเลือดของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอให้เลือดนางแบบลดก่อน รอให้เลือดนางลดนิดนึง แล้วเราก็ค่อยใช้ skill แน่เป็นไง damage โหดมาก
栄養突撃。
อ่ะ
無遺作。
บอกแล้ว เอ้ย ตัวเนี้ยเจ๋งนะ คือ
暗夜
ตัว
無遺作。
ปากเต้าแชนกุลเนี่ย คือมันเจ๋งตรงที่นางอ่ะ เข้าไปอยู่ด้านหลังของตัวเวทนะทุกคน คือแบบวิ่งเข้าไปแบบ
怪人の
ไปแอบด้านหลังแล้วก็แบบไปโจมตี
来光線。
ตัวเวทนะคะ ซึ่งตัวเวทมันอยู่แถวหลัง พอเราโจมตีตัวเวทได้เนี่ย เราก็
無遺作。
เรียกได้ว่าได้เปรียบ เพราะปกติเราจะติดตัวแท้งใช่ไหมอยู่ข้างหน้า
透明表彰。
แต่เน่
天神降臨。
วิ่งเข้าไปสับหลัง <laughs> วิ่งเข้าไปแทงข้างหลังในทันที เฮ้ย ฉันผ่านอ่ะ ฉันผ่าน ฉันฆ่าโจโฉได้ทุกคน นี่แหละมันคือความระดับ MR จริงๆ เฮ้ยบอกเลยอ่ะ เมืองเนี้ย ยากมากอ่ะ ไม่เคยผ่านมาก่อน <laughs> ยังมีอีกเมืองหนึ่งทุกคน นี่เมืองนี้ไม่เคยผ่าน ลั่วหยาง เราจะไปตีลั่วหยาง <laughs> ก่อนไปตีลั่วหยาง เมืองนี้จะผ่านไหม มาลองดูกัน
私がいるのに
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเลือดน้อย
光よ、何が心配なんだ。
เลือดน้อย อ้าว เฮ้ย ซุนฮก เลือดน้อย ไม่ทัน พยายามฮิวแล้วกันนะ คือซุนฮกเนี่ยมันมี skill ป้องกันนะคะ
光よ、私に力を。
แล้วก็เหมือนจะมีตัวที่เป็น skill support อยู่นะ
幽霊艦隊。
天神降臨。
แวบๆ
戦場は俺が支配してやる。
น่าจะเป็นซูมาเต็กโชหรือเปล่า นี่ซูมาเต็กโชนะคะ โจมตีไปแล้วก็เอา
栄養突撃。三無遺作。
damage ที่ได้อะมา heal ให้เพื่อน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ผ่านแบบชิวๆด้วยนะ มาเรามาถึงเมืองที่แบบ เป็นความฝันของฉันแล้ว <laughs> เมืองเนี้ย ไม่เคยตีแตกเลยอะลั่วหยาง มีลีโป้แล้วก็มีหนานหัวและยังมีโจจุ๋ยต่างหากคือแบบ <sighs> ตอนนั้นเล่นแบบเลเวลแบบ 50-60แล้วนะแต่ก็ยังตีไม่แตกอะแบบ
君主様の剣が目指す場所は我らの向かうべき場所だ。
เฮ้ยมันยากจริงมันยากจริง
戦闘開始。お前たちもう酒を飲むなよ。
แต่ตอนนี้นะคะตัวจะเห็นได้ว่าตัวละครของกูอะเลเวลไม่ได้เยอะนะเลเวลอยู่ที่ประมาณ
幽霊艦隊。
40นะคะแล้วก็อัพอุปกรณ์มาแบบ ไก่กาเอาจริงๆอัพอุปกรณ์มาไม่เยอะนะ แต่เรา จะมาลองดูค่ะว่า เราจะสามารถผ่านได้ไหมตัวระดับ MR เนี่ยบอกแล้วนะว่า MR ก็คือ MR นะทุกคน MR ก็คือความแบบเลอค่าความอลังการความไฮโซ นี่แหละ รอฆ่าตัวนี้ให้ตายก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อนเพิ่มพลังป้องกันไว้ก่อนเปิบ
私に力を。
เรียบร้อย06เปิดเกราะมา แวบ
幽霊艦隊。今ならまだ引き返せるぞ。
ตอนนี้ทุกคนกำลังโอเค เลือดยังไม่หดมากโอเคเลือดยังไม่หดมากสุมาเต็กชออย่าเพิ่ง โอ้โหโจจูโจจูอึดมากอะทุกคน พูดเลยนะ
怪人のケース。
นี่นะ ตอนนี้ปักเป้าแชร์กุลที่ไปตีตัวไหนอยู่อะออกไปตีตัวนู้นตัวข้างบนนู่น อาซูมาเต็กโชนิดนึงขอฮิวนิดนึงเรียบร้อย
来光線。
โอเคตัวนี้ตายแล้ววิ่งไปสมทบแล้วค่ะวิ่งไปสมทบแล้ว
俺が支配してやる。
เฮ้ยเราไม่กลัวลีโป้จัดไป
流石の
เฮ้ยหนานหัวโอ้โหหนานหัวหนานหัว skill หนานหัวโหดมากอะพูดเลย หนานหัวเนี่ยมันเป็นเซียนนะ ก็ไม่แปลกที่จะโหด ไม่เป็นไรตอนนี้เรายังไหว
怪人のケース。
สุมาเต็กโชต้องออก skill แล้วล่ะตอนนี้เลือดเริ่มลดแล้วนะ สั่งโต๊ะคืออึดจังเลยอ่ะ <laughs> เปิดเกราะนิดนึง โจจู ฮิวเลือดกลับมาเรียบร้อยเห็นไหมคือสุมาเต็กโชดีมากเว้ยทุกคน skill คือแบบ skill คล้ายๆกับหนานหัวก็คือเป็นการโจมตีใช่ไหมโจมตีโดนทุกตัวเลยถ้าเราทำการอัปเกรดนะคะทำการเปิดชะตาเนาะก็จะสามารถโจมตีโดนทุกตัวแล้วก็เอามาฮิวในทีม โหดมาก ดูดิ เฮ้ย เมืองที่แบบไม่เคยตีแตกมาก่อน ตอนนี้คือตีแตกแบบชิลมากเวอร์นี่แหละมันคือความระดับ MR ทุกคน ความระดับ MR นะเอามาทวนกันสักนิดนึงนะคะว่าตัว MR นะคะที่เราจะสามารถเข้ามาลองสัมผัสความอลังการนะคะ 1 มีสุมาเต็กโชนะคะ 2 มีจีโฮเต้าหยินตัวที่ออก skill แบบ เป็นเหมือนมังกรงับปึ้มนั่นแหละนะ แล้วก็มีตัวปักเต้าแชกุลนะคะ ตัวที่จะ warp ไปอยู่ด้านหลังของตัวแบบ ตัวเวทหรือว่าตัวแนวหลังของฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ซึ่งก็เป็นตัวที่เอาไว้แบบ เขาเรียกว่าเจาะทะลุทีมเข้าไปนะคะ แล้วก็ยังมีนำเต้าแชกุลนะคะ ตัวที่เหมือน Pirate of the Caribbean นะคะ ปล่อยเรือออกไปแล้วก็โดน damage โหดร้าย นั่นเองนะคะ มี 4 ตัว MR ที่อลังการมากๆซึ่งกูเนี่ยก็เอามา รวมกับลิโป้ เอาลิโป้เนี่ยเข้าไปอยู่ในทีมเพื่อเป็นตัวที่แบบเป็นตัวแท้งนะคะ แล้วก็ลิโป้เขาเป็นแบบ คือเหมือนเป็นระดับ UR ที่ไม่ใช่ UR นึกออกปะเป็น UR แบบอลังการ <laughs> เพราะว่า เป็น UR ระดับที่แบบ เขาคือเทพแห่งสงครามอ่ะลิโป้นะคะ ก็เอาลิโป้มาเป็นตัวแท้งนะ แล้วก็กูเนี่ยใช้ซุนฮกนะคะ เป็นตัว support อีกทีก็คือเป็นตัวหนึ่งที่สามารถที่จะสร้างโล่ สร้างเกราะป้องกันได้ เพราะเรามีตัว heal อยู่แล้วที่เป็นซูมาเต็กโชนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองความโหดร้าย อยากจะลองความอลังการ อยากจะลองความเวอร์วัง ก่อนที่เกมนี้จะจากกันไปนะคะ ลองเข้ามาล็อกอินรับตัวละคร MR แล้วก็มาลองสัมผัสความอลังการนี้กันในเกมสามก๊กโมเอะนะจ๊ะ รีบเข้ามาเล่นกันภายในเดือนนี้นะทุกคน วันนี้ kukku ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมเข้ามาสัมผัสความอลังการของเกมสามก๊กโมเอะกับตัว MR ที่จะแจกให้ทุกคนสัมผัสได้ฟรีภายในเดือนนี้กัน วันนี้ลาไปแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ bye bye จ้า
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ kukku นะ